สวัสดีพี่น้องชาวแมะ ซาเราะกราว์ทุกท่านนะคะ วันนี้มีเรื่องจะแนะนำสำหรับมือใหม่จริงๆ ส่วนมือเก่าที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ รับชมคลิปไปด้วยกันนะคะ ว่าวันนี้จะแนะนำเรื่องกระบะทรายน้องแมวนะคะ ใครที่เลี้ยงน้องแมวใหม่ๆ จะต้องมีประสบการณ์เดียวกันกับแม่แน่นอนเลยค่ะ แมวใหม่ๆนะคะ แรกๆเลยนะคะ เราก็จะพากันซื้อนะคะสำหรับท่านที่มีงบน้อยๆ หรือว่าเป็นมือใหม่จริงๆ ที่ว่ายังไม่มีประสบการณ์ในการเลี้ยงน้องแมวนะคะ แล้วก็ซื้อกระบะทรายน้องแมว บางท่านบอกว่าไปซื้อกะละมังเลยกะละมังร้าน 20 บาทถูกๆ อันละ 20 30 40 แล้วแต่ขนาดนะคะ ประสบการณ์เจอมากับตัวเองแล้วนะคะ แรกๆ น้องแมวตัวเล็กๆ ที่รับเลี้ยงมานะคะ ก็ใช้กระบะทรายแบบนี้นะคะ เมื่อในอดีตที่ผ่านมานะคะ การใช้กระบะทรายแบบนี้มันประหยัดใช่ไหมคะ ประหยัดเงินของเราไปเยอะ แต่อนาคตเป็นปัญหาแน่นอนนะคะ เพราะว่าน้องแมวจะโกยทรายออกนะคะ ด้วยนิสัยของน้องแมวชอบคุ้ยเขี่ยแล้วก็โกยทรายเวลานะคะ กลบทรายเวลาเขาทำธุระจะหนักจะเบานะคะ น้องก็จะคุ้ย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 จนแบบบ้านไหนที่เลี้ยงน้องแมวที่ใช้กระบะแบบนี้นะคะ จะรู้ว่าทรายจะกระเด็นออกมาเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ทำให้เราต้องเสียเวลาทำความสะอาดนะคะ แล้วก็เปลืองทรายด้วยนะคะ เปลืองทรายที่สะอาดสะอาดที่น้องคุ้ยออกไปนะคะ คืออาแม่ผ่านมาหมดแล้วนะคะ วันนี้อยากจะแนะนำนะคะ เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่าย เอาทีเดียวให้จบนะคะ ก่อนที่จะถึงไซส์ที่ถูกใจแล้วจริงๆ ไปซื้อที่ร้านนะคะ ก็ได้ให้เพื่อนนะคะ สั่งใน TikTok ให้นะคะ ถามว่าตอนนั้นมีโปรโมชั่นไซส์นี้นะคะ โปรโมชั่นในไซส์นี้ตอนที่ซื้อมานะคะ 100ประมาณตีไปอ่ะนะคะ รวมค่าขนส่ง 200 บาทนะคะ แต่ว่าพี่น้องความแข็งแรงนะคะ ความแข็งแรงของเขามันอ่อนนะคะ มันเป็นพลาสติกที่อ่อนนะคะ แล้วก็ตัวข้างในมันก็ตื้นนะคะ ต่ำนะคะ คือใช้ได้นะคะ ทรายก็ไม่ค่อยออกมาแล้ว แต่ความแข็งแรงเวลาเราขนย้ายหรือว่าอยากจะพาน้องไปต่างจังหวัด หรือว่าย้ายบ้านบ่อยๆนะคะ คือเขานิ่มค่ะ พลาสติกเขาไม่แข็งแรงนะคะ แต่ว่าช่วงที่ไม่มีโปรโมชั่นนี่ก็ตกใบละเกือบ 400 ไปแล้วนะคะ พี่น้อง ความแข็งแรงนี่ตื้นลึกหนาเบา แต่แม่เนี่ยจะใส่ทรายให้น้องแมวเยอะมากนะคะ อยากให้เขาสบายนะคะ มาดูอันสุดท้ายนะคะ ตัวรุ่นนี้นะคะ สั่งเพิ่มมาเป็น 4 ใบ โอ้โห ให้เพื่อนสั่งให้ว่าเอาอันสุดท้ายนะคะ ว่าเอาอันใหญ่ๆสูงๆหน่อย เพราะว่าถ้าราคาใน TikTok กับร้านที่ขายของน้องหมาน้องแมวมันจะราคาต่างกันประมาณ100 ถึง 200 บาทนะคะ ผิดพลาดกันได้นะคะ เมื่อเสียเงินขนาดนี้แล้วก็ควรจะได้ ของที่ดีๆไปเลย ก็วันก่อนพาน้องหมาไปหาหมอที่ใบเตยนะคะ ก็ตัดสินใจว่ายังไงจะต้องอยากได้กระบะทรายแมวดีๆสูงๆเลยนะคะ ก็มาเจอตัวนี้นะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ว่าใหญ่กว่านี้มีอีกไหม มีนะคะ ข้อดีของการซื้อของในร้าน เห็นของเอง เห็นขนาดเอง เลือกได้ง่ายมากกว่าการสั่งของใน TikTok นะคะ หรือว่าในอินเทอร์เน็ตในอะไรมากมายที่ว่าเราไม่เห็นวัสดุอุปกรณ์ตัวจริง ตัวนี้ตัวละประมาณ 800 นะคะ วัสดุที่ใช้แข็งแรงนะคะ แล้วก็ยกแข็งแรงนะคะ ไม่นิ่มนะคะ แต่ถ้าพวกนี้นะคะ เวลายกจะต้องรองก้นนะคะ รองก้นข้างล่างนะคะ ไม่งั้นทรายเขาจะหลุดจะร่วงนะคะ ก็คือเขาเบาค่ะ ตัวนี้พลาสติกแบบนิ่มเบาๆ แต่ตัวนี้คือแข็งแรงเลยนะคะ แล้วก็เปิดได้ 2 ระดับนะคะ นี่นะคะ เวลาจะทำความสะอาดน้องแมว เขาก็จะค้างอยู่อย่างนี้ บ้านไหนที่อยากจะใช้ไซส์ใหญ่ไปเลยนะคะ ให้มันคุ้มไปเลยนะคะ ไม่ต้องมานั่งเสียเงิน เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายอ่ะ เสียบ่อยๆอ่ะ เสียแบบเสียพร่ำเพรื่อค่ะ เสียโดยแบบที่ไม่จำเป็น คือตัดสินใจไปเลยตัวนี้มันเป็นอดีตแล้วนะคะ หมดไปหลายใบแล้วด้วยนะคะ เมื่อก่อนแรกๆเลย ที่ทำให้แบบทรายโหเต็มบ้านแล้วต้องมานั่งเก็บกวาด แล้ววันหนึ่งน้องแมวอ่ะ เข้าห้องน้ำหลายรอบมากเลยนะคะ เข้ากระบะทรายหลายรอบ ไม่ใช่วันละรอบสองรอบเหมือนคนหรือว่าเหมือนอะไรแบบคนก็ยังเข้าหลายรอบ น้องแมวก็เช่นกันนะคะ กินบ่อยก็เข้าบ่อย ตัวนี้นะคะ ทรงจะสูงนะคะ แมวตัวใหญ่ บิวตี้ มินนี่ เข้าได้สบายๆนะคะ รู้สึกตัวนี้เขาชอบกันมากเลยนะคะ พอเข้าไปแล้วเขาก็มีพื้นที่นะคะ ไม่เบียดนะคะ ก็มีตัวใหญ่กว่านี้อีกนะคะ ราคาเป็นพันกว่านะคะ อันวันคลิปนี้ก็ขอแนะนำเรื่องกระบะทรายนะคะ ไหนๆจะเลี้ยงแล้วนะคะ ก็ตัดสินใจซื้อเลยทีเดียวนะคะ ถ้าพวกเป็นแมวพันธุ์น่ะ เขาจะต้องเข้ากระบะทราย ถ้าแมวบ้านที่เลี้ยงเขาอาจจะไปอึไปทำธุระข้างนอกเองนะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้กระบะทรายนะคะ อันนี้ก็ขอแนะนำคลิปกระบะทรายแต่เพียงเท่านี้นะคะ หากชื่นชอบคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ